สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Sri Jittra สองสาม Love Tarot Channel ดูดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ ห่างหายกันไปนานมากๆนะคะ น่าจะเป็น สิบ วันหรือ สิบ กว่าวันได้นะคะ เนื่องจากว่าแม่หมอไปจัดการนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของตัวเอง แล้วก็ยังมีงานเข้ามาด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะ เรากลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะ แล้วก็แม่หมอก็จะพยายามทำคลิปให้บ่อยที่สุดเท่าที่โอกาสจะมี แล้วก็เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยนะคะ เช่นเดิมค่ะ การอ่านไพ่ของเรานะคะ จะเป็นแบบ general reading นะ เป็นพลังงานทั่วไป ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือสามารถสลับฝั่งพลังงานกันได้ระหว่างคุณและเขานะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่หมอลงนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นลูกดวงเก่าๆ ก็ขอบพระคุณมากเลยที่ยังติดตามกันอย่างเหนียวแน่นนะคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อมาได้ที่ nokky สี่เจ็ดสี่ นะคะ สะกดด้วยตัว N O K K Y สี่เจ็ดสี่ ค่ะ แล้วก็มีหลายแพ็กเกจให้คุณเลือกด้วยนะคะแม่หมอตอบแชทเองทุกแชทค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มด้วยนะคะ ไพ่ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขานะคะ ธาตุแล้วก็ราศีระหว่างคุณและเขานะ ใบแรกเลยค่ะ เป็นไพ่ Justice นะคะ พลังงานของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ The Hermit นะคะ พลังงานของชาวราศีกันลัคนากันค่ะ The Hierophant นะคะ พลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ พลังงานของชาวราศีธาตุดิน พฤษภกันแล้วก็มังกรนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบค่ะ พลังงานของชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาว Ace of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เรียกว่าขนกันมาทุกธาตุทุกราศีเลยก็ว่าได้นะคะ อืม อ่า เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณและเขานะคะ ว่ามีตัวเลขใดบ้างนะ หมายเลขสามนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขสี่นะคะ หมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขศูนย์ หมายเลขหนึ่ง แล้วก็หมายเลขหกนะคะ วันที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่วันอังคาร วันเสาร์ วันพุธ วันอาทิตย์ แล้วก็วันศุกร์นะคะ ปีนักษัตริย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะได้แก่ปีขาน ปีมะเมีย ปีเถาะ ปีวอก ปีระกา ปีจอ ปีชวด แล้วก็ปีมะเส็งนั่นเองนะคะ ตรงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นทะเบียนรถทะเบียนบ้านวันครบรอบของการเจอกันระหว่างคุณและเขาวันที่รักกันวันที่บอกรักกัน อ่า แล้วก็อาจจะเป็นเลขท้ายหมายเลขโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยว เราจะมาดูกันต่อเลยนะคะ ใน part แรกของเราเราจะมาดูเรื่องราวระหว่างคุณและเขานะคะ แม่หมอหายไปหลายวันเลย ถ้าเกิดว่าพูดติดติดขัดขัดหรือ นะคะ ไม่ไม่คล่อง ยังไงต้องขออภัยด้วยนะ เหมือนมาเริ่มต้นใหม่เลยนะคะ มาดูกันค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณและเขานะ ไพ่สองไม้เท้าค่ะ สองไม้เท้าอาจจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ได้นะคะ The Chariot ค่ะ ความมุ่งมั่นความตั้งใจ นะคะ ขอวางให้ตรงๆนิดนึง เจ็ดเหรียญค่ะ การดู การส่อง นะคะ การใช้เวลา หรือการลงทุนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ นะคะ การให้เวลากับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การเฝ้าดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งเจริญเติบโต นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์อาจจะเป็นการดูการส่อง นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการลงทุนในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หกถ้วยค่ะ คนรักเก่าเหรอ The Devil ค่ะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นรักซ้อนได้นะ นะคะ เป็นความผูกพัน เป็นความลุ่มหลง ก็ได้นะคะ การตกเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นลักษณะแบบความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย ความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจัง นะคะ The Fool การเริ่มต้น หรือความสัมพันธ์ที่ไม่มี commitment ได้นะคะ The Moon ค่ะ The Moon ความคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน นะคะ ความวิตกกังวล ความไม่สบายใจนะคะ ห้าดาบค่ะ การทะเลาะ นะคะ การมีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะมีอัตตาตัวตน มีอีโก้สูงมากๆเลยนะคะ หรือการยอมแพ้ก็ได้นะ ในการที่จะแบบทะเลาะกันเงี้ย คุณอาจจะแบบเป็นคนที่อาจจะไม่อยากทะเลาะ แล้วก็อ่ะหันหลังเดินจากไป ไม่อยากทะเลาะละ ไม่อยากมีเรื่อง ไม่อยากมีราวนะคะ แบบนั้นก็ได้นะ แปดดาบค่ะ ความอึดอัด การไม่ไปหน้ามาหลังในความสัมพันธ์นะคะ นะ หรือบางครั้งบางทีเป็นสถานการณ์ที่คุณสามารถที่จะเดินออกมาได้ แต่คุณก็ยังกักขังตัวเองอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ โดยที่ไม่จำเป็นเลยก็ได้นะคะ Queen of Cups ค่ะ พลังงานของ ความอ่อนไหว ผู้หญิงอ่อนไหว ผู้หญิงที่มีความ emotional ผู้หญิงที่มีความรัก นะคะ นะคะ ความเป็นแม่ก็ได้นะคะนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของคุณกันบ้างดีกว่าว่าระหว่างคุณและเขาเป็นยังไงนะ คุณและเขาอาจจะเจอกันผ่านโลกโซเชียลได้นะคะ เป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์ คนคนนี้เป็นคนที่เข้ามา เข้ามาหาคุณเองนะคะ เขาให้ความสนใจนะคะ มากดไลค์ มากดนู่นกดนี่ให้คุณ กดถูกใจให้คุณ เอ่อ นะคะ ให้คุณแบบ หรือ หรือลักษณะแบบทำอะไรก็ตามอะที่เป็นการแสดงให้คุณรู้สึกว่าเขาสนใจคุณมากเป็นพิเศษ เวลาที่คุณลงสตอรี่อะไร เขาก็จะมาส่อง นะคะ ก็จะมาดู มันเหมือนกับแบบมาทำให้คุณสังเกตเห็นตัวเขา มาเรียกร้องความสนใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ จนในท้ายที่สุดเขาก็ทักคุณมาเอง นั่นคือปฐมบทหรือการเริ่มต้นระหว่างคุณและเขา นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่อบอุ่นและก็ใส่ใจมากๆ จนตัวคุณเองเนี่ยปกติแล้วเป็นคนที่รักคนยากนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนกับแบบว่าไม่ได้เปิดใจง่ายๆนะ ก็ยังต้องยอมทลายกำแพงของตัวเองลงมานะคะ เพราะความดีแล้วก็ความเอาใจใส่ของเขา บางท่านบางคนอาจจะมีโอกาสได้เจอกันแล้วนะคะ ได้สานต่อความสัมพันธ์ไป เอ่อ เขาเรียกว่าแบบอย่างลึกซึ้งต่อกันแล้วนะคะ ลงตัวลงใจไปเลยก็ได้นะ อันนี้บางกรณีเท่านั้นนะคะ ใครที่ไม่ใช่ก็คือก็ ก็ไม่ใช่เนาะ นะคะ คนคนนี้เข้ามาทำดีกับคุณจนคุณมอบความรัก แล้วก็มอบหัวใจทั้งดวงให้กับเขา คุณเองก็รักเขาไม่น้อยนะคะ อ่า ไม่น้อยกว่าที่ ที่ ที่เขารักคุณนะคะ อ่า คุณเป็นคนที่โดยธรรมชาติของคุณเนี่ยเหมือนเป็นคนมีน้ำใจ เวลารักใครก็จะทุ่มเทให้ทั้งหมดเลย อยากจะช่วยเหลือ อยากจะทำให้เขามีความสุข บางท่านบางคนจุนเจือเขาด้วยซ้ำนะคะ แต่มันก็เป็นเพียงปฐมบทเท่านั้นอย่างที่บอก พอเขาได้หัวใจของคุณแล้ว ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันก็คลืบคลานเข้ามา จากที่เคยใส่ใจก็ลดลง จากที่เคยส่งข้อความหาเช้าเที่ยงหาเอ่อเช้าเที่ยงเย็นนะคะ ก็ห่างหายไปนะคะ จากที่เคยโทรหากันวันละสามครั้งก็เหลือครั้งเดียว เริ่มคุยน้อยลง จนตัวคุณเองอดน้อยใจไม่ได้นะคะ เมื่อเวลาที่คุณทวงถามก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนอกจากทำให้เขารำคาญ ฉุนเฉียวแล้วก็พานไม่อยากคุยกับคุณ บางท่านบางคนเนี่ย หลังจากบางท่านบางคนเนี่ยมันมีในกรณีที่ว่าพอนัดเจอกันนะคะ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือได้เจอตัวกันแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็เขาก็ไม่ติดต่อหาคุณอีกเลยก็เป็นไปได้นะคะ มันทำให้คุณมีความ เอ่อ เหมือนมีคำถามมากมายว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนที่อยู่ด้วยกันมันก็เหมือนกับเขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลย มันเหมือนพอเขาได้ใจคุณไปแล้วนะคะ หรือบางท่านบางคนได้ใจได้ตัวคุณไปแล้วเนี่ย ก็ตีตัวออกห่างคุณ ในเมื่อเขาไม่ทักไม่ทายคุณเองก็เฉยเหมือนกัน คุณก็ได้แต่ แต่ตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็พยายามหาคำตอบให้ได้ว่า เหมือนคำถามนี้มันวนเวียนอยู่ในหัวของคุณนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณทำผิดอะไร ตรงไหน เขาถึงทำแบบนี้ เขาถึงหายไปแบบนี้ นี่คือความรู้สึกของคุณนะคะนะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ มาดูถึงความรู้สึกของ ของคุณกันกันบ้างนะคะ มาดูความรู้สึกของคุณกันบ้างค่ะ ที่มีต่อตัวเขานะคะ Hermit ค่ะ มันเป็นเหมือนการเฝ้าหาคำตอบอะนะคะ การคิด การหาหนทาง การหาคำตอบนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะ สองเหรียญวนไปวนมาด้วยนะ ความคิดนี้ เก้าดาบ นอนไม่หลับก็มีนะคะ บางท่านบางคนนะ เก้าไม้เท้านะ ดูซ้ายดูขวาแลหน้าแลหลัง รอเขา เมื่อไหร่เขาจะมา มาให้คำตอบที่ชัดเจนกับคุณนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับคำถามในหัวว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาถึงได้หายไปแบบนี้ คุณอาจจะ เอ่อ คุณอาจจะให้เขาไปนะ ถ้าเกิดว่าเขาแสดงความเป็นความแฟร์หรือความเป็นลูกผู้ชายหรือ หรือกล้ามากกว่านี้นะคะ โดยการบอกให้คุณรู้สักคำว่าไม่พอใจตรงไหน หรือว่ามีเหตุผลอะไร แม้แต่การที่เขาจะบอกว่าไม่รักคุณ คุณก็ ก็รับฟังได้ ขอเพียงออกจากปากเขาเท่านั้นนะคะ เป็นวิธีการที่เขา อืม ไอ้วิธีการที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันทำให้คุณไม่โล่งอะ ทำให้คุณแบบคาใจแล้วก็สงสัย สิ่งที่คุณต้องการที่สุดนะคะ ก็คือคำตอบ ให้เขากลับมาตอบคำถามให้คุณ ให้คุณหายสงสัย แล้วก็คุณจะเหมือนจะปล่อยเขาไปแต่โดยดีอะนะคะ ไม่ได้ต้องการที่จะเร้าหรือไม่ได้ต้องการที่จะอะไรหรอกนะคะ ต้องการเพียงคำตอบเท่านั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความค้างคาใจเนี่ย ถ้าใครเคยได้ได้รู้สึกถึงมันนะคะ ก็จะเข้าใจว่ามันเป็นยังไงนะคะ นะ มันไม่โล่ง มันทำอะไรมันก็ไม่มีความสุข เพราะมันมีแต่คำถามอยู่ในหัววนไปแล้วก็เวียนมาอย่างนั้นนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า เอ่อ แล้วพลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ห้าถ้วย ดูเหมือนว่าเขาเองก็เสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อืม บางท่านบางคนแม่หมอคงต้องบอกตรงๆเลยนะคะว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของรักสามเศร้าได้ ก่อนที่เขาจะมาคุยกับคุณ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว ก็ ก็เป็นไปได้มากๆเลยเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะมีพลังงาน Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันเป็นไปได้มากๆเลย อืม เขาอาจจะเผลอไผลมีใจให้คุณน่ะเนาะนะคะ แล้วก็พอถึงเวลาที่มันจะจริงจังมันก็อาจจะเหมือนกับมันจริงจังไม่ได้อะเพราะเขามีคนคนหนึ่งอยู่ เขาก็เลยต้องยุติการพูดการคุยอะไรกับคุณไปนะคะ แม่หมอคิดว่าอย่างนั้นนะ ตามหน้าไพ่นี้เดี๋ยวเราดู เรามาค่อยๆดูไปด้วยกันนะคะ ห้าเหรียญ เก้าดาบ แปดถ้วย เขาเองก็จำใจจากคุณไปนะคะ ไม่ได้เต็มใจเลย จากไปทั้งๆที่ยังรักอยู่นะคะ สามไม้เท้า จากไปทั้งๆที่ยังรู้สึกอยู่นะคะ อืม เขาเสียใจนะ และสถานการณ์นี้ก็อย่างที่บอก อาจจะเป็นรักสามเศร้าได้ เขาอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะ สิ่งที่ทำได้คือยุติเรื่องราวนะคะ บาง เอ่อ ยุติเรื่องราวทั้งหมดก่อนที่มันจะบานปลายมากไปกว่านี้ แต่จริงๆมันก็บานปลายแล้วอะ ในเมื่อเขามาทำกับคุณหรือว่ามอบความรักความเอาใจใส่หรือแบบลึกซึ้งกับคุณไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับการที่เขาแบบพยายามถอยอีกสักก้าวสองก้าวเนี่ย มันไม่ได้เป็นผลดีอะไรเลย มันเหมือนกับทิ้งให้คุณอยู่คนเดียวลำพังนะคะ หรือบางท่านบางคนแม่หมอบอกได้เลยนะว่าถ้าไม่ใช่ปัญหาในเรื่องรักสามเศร้าเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองหรือมีปัญหาในเรื่องการงานนะคะ เอ่อ รวมถึงบางท่านบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วย แต่อาจจะมันเหมือนกับ บางท่านบางคนเขาอาจจะมีภาวะซึมเศร้าด้วยก็ได้นะ ภาวะคิดมาก ภาวะแพนิคหรืออะไรพวกนี้ มันทำให้ เอ่อ ทำให้เขาไม่ ไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเขาก็เลือกใช้วิธีที่หนีหายจากคุณไปเลย คิดว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ ที่ดีแล้วสำหรับตอนนี้ในตัวเขานะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เขาแก้ปัญหาได้เขาก็จะกลับมานะคะ รู้นะว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัว แต่เขาก็อาจจะเลือกใช้วิธีนี้ เขาอาจจะขี้ขลาดเกินไป เกินกว่าจะกล้าพอที่จะยอมรับความจริงกับคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ บางท่านบางคนมีปัญหารักสามเศร้า บางท่านบางคนมีปัญหาเรื่องเงิน หรือบางท่านบางคนอย่างที่บอกนะคะ มีปัญหาทุกเรื่องเลยที่แม่หมอกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย คือปัญหาของเขาทั้งนั้นเลยนะคะ นะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ <coughs> ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความคิดแล้วก็สิ่งที่เขาจะ take action ในตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูว่าสิ่งที่เขาจะ take action กับคุณในตอนนี้คืออะไรบ้างนะคะ Death ค่ะ การกลับเข้ามาของคนเก่า อืมแม่หมอบอกได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขามีครอบครัวหรือมีภรรยาของเขาอยู่แล้วนั่นแปลว่าบางท่านบางคนนะคะเขาอาจจะไปจัดการเรื่องราวของเขาให้จบ ให้มันแล้วสิ้น นะคะแล้วก็กลับมาหาคุณก็ได้นะ นะคะหรืออาจจะหมายถึงว่าในตอนที่เขามาจีบคุณน่ะเขาอาจจะยังคาราคาซังอยู่กับคนเก่าๆมันยังไม่ขาดกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยพยายามที่จะจัดการปัญหานี้ให้มันให้มันหมดไปให้มันจบไป นะคะแล้วตอนนี้เขาก็มันเหมือนกับเขาคิดถึงคุณมากๆเขาไม่สามารถทนความคิดถึง ทนความคิดถึงที่มันมีต่อคุณได้อะแต่ละวันที่มันผ่านไปเนี่ย มันเหมือนกับเป็นทุกข์มากๆเลยนะคะ นะตอนนี้เขาอยากกลับเข้ามาแล้วอยากกลับเข้ามาพร้อมกับคำขอโทษนะคะที่ที่มีให้กับคุณนะคะเขาตัดสินใจจะกลับมาเอ่อที่จะมามอบความรักแล้วก็ความจริงใจให้กับคุณนะคะถ้าเขามีปัญหาก็แปลว่าตอนนี้เขาสามารถแก้ปัญหานั้นได้จนสำเร็จลุล่วงแล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้วก็พร้อมที่จะไปต่อกับคุณนะคะแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรก็ตามตอนนี้เขาไม่กลัวละ นะคะเขาตั้งหลักได้แล้วนะในตอนนี้นะคะนะ นี่คือ ความคิดแล้วก็ ที่เขามีต่อคุณแล้วก็สิ่งที่เขาจะ take action นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูความรู้สึก ความรู้สึกของคุณนะคะว่า เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้คุณรู้สึกยังไงกับเขาคุณแบบ ยังรอเขาไหม คิดจะให้อภัยเขาหรือเปล่านะคะ Queen of Pentacles ค่ะคงต้องบอกว่าคุณยังคงมีความมั่นคง ต่อคนคนนี้นะคะยังมีหัวใจรักให้เขาอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะด้วยไพ่หนึ่งถ้วยนะถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะคุณจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตามนะคะ อืมแต่ว่าเขายังคงเป็น เนี่ยเป็นคนเดียวในดวงใจของคุณเป็น ชายเดียวในดวงใจของคุณนะคะคุณยังมีความหวังกับความรักนี้เสมอนะคะมันเหมือนคุณมีเซนส์นะคะว่าที่เขาหายไปน่ะโอเคแหละ ใจหนึ่งของคุณก็มีความรู้สึกมีคำถามเกิดขึ้นมากมายแล้วก็มีความไม่โล่งมีความแบบเป็นปัญหาในหัวใจมากๆเลยแต่ ในอีกมุมหนึ่งของคุณคุณก็มีความรู้สึกว่ายังไงคนคนนี้สักวันหนึ่งเขาจะต้องหวนกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน นะคะบางท่านบางคนมีเซนส์แบบนั้นก็เป็นได้นะคะนะ อืมและนี่คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อตัวเขาคือว่าคุณยังรักเขาอยู่แล้วก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยแล้วก็พร้อมที่จะให้โอกาสนะคะคนคนนี้เสมอ ในระหว่างที่คุณไม่มีเขาคุณก็ไม่ได้มีใครยังซื่อสัตย์แล้วก็มั่นคงกับคนคนนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู แนวโน้มแล้วก็บทสรุปในความสัมพันธ์นี้บ้างนะคะ แนวโน้มแล้วก็บทสรุปในความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สิบถ้วยค่ะ หกถ้วยนะคะ ไพ่ของความรักทั้งนั้นเลย หนึ่งไม้เท้านะคะ Knight of Wands นะคะ อัศวินไม้เท้า The Empress ค่ะ โอ้ The Lovers นะคะ หน้าไพ่ดีมากๆเลยค่ะ แน่นอนว่าเมื่อปรากฏไพ่สิบถ้วยนั้นแปลว่าการกลับมาของคุณและเขาในครั้งนี้นะคะ มันคือการกลับมาเพื่อที่จะให้สถานะหรือมี commitment ต่อกันนะคะ เป็นการกลับมาที่สร้างความสุขและก็สร้างความสมบูรณ์ให้กับชีวิตของคุณและเขานะคะ และหนึ่งไม้เท้ามันคือการยืนยันว่าคุณและเขาคือคนที่ใช่ซึ่งกันและกัน เขาจะกลับมาเพื่อที่จะทำทุกอย่างให้คุณรู้ว่าเขารักคุณแค่ไหน เขาจะ take action ทุกอย่างโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ รักนี้เป็นรักที่มีความเสน่หา มี passion ในตัวซึ่งกันและกันอย่างมากมาย บางท่านบางคนแม่หมอบอกได้เลยนะว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ อาจจะมีการวางแผนที่จะนะคะ มีลูกด้วยกัน มีบุตรด้วยกันก็ได้ในบางคู่บางคนนะคะ อืม สวีทมากๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle ค่ะ เรามาดูไพ่ Oracle นะคะว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรักระหว่างคุณและเขานะ ไพ่ Romance Angel นะคะ ชุดนี้ที่เราใช้กันบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใบแรกเลย Calling in your soulmate บางท่านบางคนคุณอาจจะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เรียกหาคู่รักหรือเรียกหารักแท้ของคุณ บอกได้เลยว่าการอธิษฐานจิตของคุณนะคะ มันได้ผล การเรียกหาคู่แท้นะคะ Passion ค่ะ ระหว่างคุณและเขายังคงมีความเสน่หาในตัวซึ่งกันและกัน ไม่หมดสิ้นไปไหนนะคะนะ New Love ค่ะ อืม ไพ่ค่อนข้างที่จะมีความคอนทราสต์กัน บางท่านบางคนคงต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าเขาหายไปแล้ว บางท่านบางคนถ้าไม่ได้มีเขาแบบว่า เรียกว่าอะไรดีล่ะ ไม่ได้มี เอ่อ กรรมที่ยังจะต้องอยู่ร่วมกันก็คือถือว่าจบไปแล้วสำหรับบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องราวของรักใหม่ได้เลยนะคะ เป็น New Love นะ Reconciliation ค่ะ การกลับมาของคนรักเก่านะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ทั้งสองกรณีว่าบางท่านบางคนอาจจะเป็น New Love เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาเขาแล้ว แล้วเขาก็เหมือนกับมันมันต่อกันไม่ติดอีกแล้วสำหรับบางคนนะคะ ก็จะเป็นรักใหม่ไปเลย แต่บางท่านบางคนที่ยังมีบุญวาสนาต่อกันก็คงต้องบอกว่า reconciliation จริงๆ เป็นการกลับมาของคนรักเก่า การกลับมาปรองดอง การกลับมาปรับความเข้าใจกันระหว่างคนเก่าๆนะคะ True Love ค่ะ เป็นรักแท้จริงๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะเป็น New Love หรือ Reconciliation หรือเป็นคนรักเก่านะคะ อันนี้ก็ต้องมาเช็คดวงส่วนตัวนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ข้อความกันนะคะว่า เขาอยากจะฝากข้อความอะไรบ้างถึงคุณนะคะ สิบใบนะคะ มีอะไรมากมายที่ฉันต้องจัดการ อย่าเพิ่งถอดใจหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ อย่าถอดใจไปก่อนนะ อ่า นะคะ เธออาจจะคิดว่าฉันมีความสุขแต่มันไม่ใช่เลย เธอรู้ไหมว่าฉันก็เจ็บ ความเหงาทำให้ฉันรู้ว่าเธอมีค่าแค่ไหน เธอรู้ไหม ฉันเจ็บแค่ไหนที่เห็นเธอเสียใจ ฉันเองก็เจ็บปวดไม่น้อยกว่าเธอ อยากให้รู้รักเธอนั้นยังคงอยู่ จวบวันคืนมิคลายจากกายและใจ ฉันแอบส่องแอบมองเธอโดยที่เธอไม่รู้ตัว ฉันเสียใจที่ไม่รักษาสัญญา และฉันรู้แล้วว่าฉันได้สูญเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไป และนี่คือข้อความทั้งหมดที่เขาอยากจะฝากถึงคุณนะคะ อาจจะไม่ได้แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ประมาณนี้นะคะ และนี่คือพลังงานทั้งหมดของคุณและเขาที่แม่หมออ่านได้ในวันนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปก็เช่นเดิมนะคะ แม่หมอขออวยพรให้คุณได้พบความรักดีๆ พบคนดีๆ คนที่มีศีลเสมอกัน คนที่จะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายและสุขภาพใจแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลันทันใด ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ